สวัสดีครับทุกคน ไม่ได้ถ่ายคลิปนานมากนะฮะ1 ปีเต็มๆเลยสำหรับการที่ถ่ายคลิปลงช่อง YouTube นะครับ ปีที่แล้วลงได้แค่คลิปเดียวก็คือคลิปที่บางวาดนี่แหละครับ ที่มาวิ่งมาเดินนะฮะ วันนี้ครบ1 ปีรู้สึกปีที่แล้วจะลงไว้ตั้งแต่กรกฎานะครับ ปีนี้ก็มาเริ่มต้น EP ใหม่ที่บางวาดเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루
ครับทุกคน ก็1 ปีนะครับ อยากจะบอกว่าที่หายไปนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือปีที่แล้วน้ำหนัก อยากบอกว่าน้ำหนักหายไป 14 กิโลนะครับ ตั้งแต่วันที่เริ่มออกกำลังกายปีที่แล้วนะครับ ก็ยังอ้วนเหมือนเดิมแหละ ดูจากยังมีเหนียงเลย เอาจริงๆก็อ้วนแหละ แต่มันหายไปจากเดิมไง 14 กิโลจาก 97 ตอนนี้ 83 แต่ทรงเราอ่ะ มันก็คือทรงอ้วน เข้าใจไหม ไม่ใช่ทรงซอทรงอ้วน
겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing.